เคยถามตัวเองไหมครับ ดินหนึ่งกำมือ มีค่าเท่ากับชีวิตคนหนึ่งคนหรือเปล่า สำหรับบางคน มันอาจเป็นแค่เส้นบนแผนที่ เป็นแค่พื้นที่ที่บอกว่า ค่อยคุยกันทีหลัง แต่สำหรับทหารชั้นผู้น้อย ที่นอนกลางดิน กินกลางทราย เอาหลังพิงป่า เอาชีวิตพิงชาติ คำตอบมันซึมอยู่ในหยดเลือดที่แห้งกรังลงสู่แผ่นดิน ทุกชีวิตทหารไทยที่จากไป เขาไม่ได้ตายเพราะความเกลียดชัง เขาไม่ได้ตายเพราะอยากเป็นวีรบุรุษ แต่เขาตายเพราะที่ตรงนั้นคือบ้าน คือแผ่นดินที่เขาถูกสอนให้รักษาจนลมหายใจสุดท้าย และไม่ได้มีแค่ทหารที่ล้มลง ยังมีประชาชนนับแสนที่บ้านแตกสาแหรกขาด ต้องตื่นมาพบว่า บ้านไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป เพราะความขัดแย้งที่พวกเขาไม่ได้เป็นคนก่อ ภาพที่บีบหัวใจที่สุดไม่ใช่เสียงระเบิด แต่มันคือ รองเท้าคอมแบทข้างเดียวที่ทิ้งไว้ในพงหญ้า จดหมายในกระเป๋าเสื้อที่ชุ่มด้วยเลือด เขียนถึงลูกที่ยังไม่ลืมตา ยายที่นั่งกอดเสาบ้านร้องไห้จนไม่มีน้ำตา ก่อนถูกต้อนขึ้นรถอพยพ มันเกิดอะไรขึ้นกับแผ่นดินเรา ผามอดินแดง ภูมะเขือ ปราสาทตาควาย จากที่เคยเดินได้อย่างเต็มภาคภูมิ กลับกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกย่ำยี จนเรากลายเป็นคนแปลกหน้า มีสิ่งปลูกสร้างคนอื่นงอกขึ้นมา มีรอยเท้าคนอื่นย่ำทับรอยเท้าเรา ราวกับว่าเจ้าของแผ่นดินเดิมไม่มีตัวตน สุดท้ายเราต้องใช้สิ่งที่มีค่าที่สุดไปแลก นั่นคือชีวิต ชีวิตของลูกชายใครสักคน ชีวิตของพ่อที่ควรได้กลับไปนั่งกินข้าวกับครอบครัว ความเจ็บปวดที่สุดไม่ใช่การสูญเสียดินแดน แต่มันคือความจริงที่ว่า ถ้าวันนั้นเราดูแลบ้านของเราให้ดีกว่านี้ ถ้าเราไม่ปล่อยให้การลุกล้ำกลายเป็นความชินชา ถ้าคนเบื้องบนไม่เอาอธิปไตยไปแลกกับผลประโยชน์ วันนี้แม่คงต้องกอดรูปหน้าศพแทนตัวจริง เด็กน้อยคงไม่ต้องถามว่าพ่อหายไปไหน และทหารกล้าเหล่านั้นคงได้กลับไปกินข้าวฝีมือแม่ที่บ้าน เราไม่ได้แค่เสียดินแดน แต่เราเสียใจ เสียใจที่ปล่อยให้แผ่นดินทองถูกกัดเซาะทีละนิด จนต้องแลกด้วยเลือดทหารและน้ำตาชาวบ้านที่ไม่มีวันเหือดแห้ง รอยเลือดทุกหยดบนยอดเขาคือพยานที่ตะโกนบอกเราว่า การเพิกเฉยต่ออธิปไตยแม้เพียงนิ้วเดียว มีราคาที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตคน สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ เขียน พีระชาติ อินตา